ไม่ทำครับ
มันไม่มีปัญหา
เออ ไม่ทำครับ ไม่เอาแล้วครับ ผมมาตกลงแล้ว ผมนึกว่าจะให้ไปจูบกับผู้หญิง แล้วคุณมาเปลี่ยนแปลงให้ผมมาจูบกับหมู ผมรับไม่ได้ครับ
ผมสวัสดีครับ ลุงชัยครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับ ลุงชัยสบายดีนะครับ
ครับผม สบายดีครับ
ครับผม อยากจะคุยธุระด้วยนะครับ ผมอยากจะคุยธุระด้วยครับ ลุงชัยพอสะดวกคุยกับผมไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ ลุงชัยสนใจจะเล่นหนังเล่นละครไหมครับ
ก็สนใจอยู่บ้างนะครับ
อ๋อ สนใจนะครับ
ครับ
พอดีพวกเขาบอกมาว่าลุงชัยช่วงนี้ดัง ครับผม แต่ว่าลุงชัยไม่ค่อยจะรับงานประมาณนี้นะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ ลุงชัยถึงไม่ค่อยจะรับงานพวกรีวิวอะไรเงี้ยครับ
เพราะมันเหนื่อยแล้วครับ
อ๋อ เหนื่อยแล้ว
ครับ
ครับ แล้วแสดงหนังอย่างนี้ เป็นพระเอกอย่างนี้ ลุงชัยอยากจะเล่นไหมครับ
ที่จริงนะ ผมก็อยากเล่น แต่ผมจำบทไม่ได้ครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ มีทีมงานของเราเตรียมบทเขียนบทไว้ให้ครับ คอยดูแลเรื่องการพูดตลอดครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขอแค่ลุงชัยรับปากว่าอยากเล่นแค่นั้นเองครับ ลุงชัยก็ได้เป็นพระเอกสมใจแล้ว ลุงชัยอยากเป็นพระเอกไหมครับ
ไม่อยากครับ
ทำไมอะครับ
ผมไม่หล่อถึงขั้นพระเอกหรอกครับ
โอ้ย ผมดูหน้าตาลุงชัยก็ดีนะ
ไม่ดีหรอก
หน้าตาหล่อกว่าพี่เสมอีก
ไม่ละครับ
ว่าไงครับ ลุงชัยพอจะสนใจไหม รับบทเล่นเป็นพระเอกไหม ถ้ารับบทเล่นเป็นพระเอก ผมจะได้บอกทีมงานทางนี้ จะบอกทางกองถ่ายทางนี้ว่าหาพระเอกได้แล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วแต่คุณน่ะ คุณจะเล่นก่อ ใค่ได้สตางค์ก่อ ถ้าคุณใค่ได้สตางค์คุณก็เล่น ก็แล้วแต่คุณน่ะ ว่ายังไงครับ ได้ยินเสียงพี่เสมอยู่เลยเมื่อกี้ พี่เสมคุยอะไรกัน
ไม่รู้ ก็ได้ครับ เล่นก็เล่น
โอ้ ครับผม ลุงชัยเล่นนะ สรุปว่าเล่นนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมแจ้งไปทางกองถ่ายไว้ว่าลุงชัยจะเล่นหนังให้กับทีมงานเรา เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าบทลุงชัยจะเล่นประมาณไหน ลุงชัยได้เป็นพระเอก แต่ว่านางเอกเนี่ยจะรูปร่างอวบๆ หน่อย ลุงชัยจะชอบหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ แล้วก็ในบทเนี่ยก็คือเลิฟซีนกันทั้งวันทั้งคืนน่ะ มีเลิฟซีนตวย คุณจะเอาอ่ะ ชอบอะ เอาอะ เลิฟซีน เลิฟซีนนี่มันเป๋นอย่างใดครับ อ๋อ ก็แค่จูบปากกันครับ เล็กๆ น้อยๆ ครับ ไม่มีอนาจารครับ เอา จูบปากเล็กๆ น้อยๆ ได้ก่อ
ได้ครับ
ได้เนาะ ได้ ได้ ลุงชัยบอกได้ ลุงชัยมองกล้องครับ ผมมองไม่เห็นหน้าลุงชัยแล้วครับ อ๋อ เลิฟซีนก็คือมีแค่จูบปากใช่ไหมครับ อ๋อ อาจจะมีกอดเล็กน้อย ได้ครับ ได้ เต็ม
ได้ครับ
ลุงชัยเต็มใจไหมครับ
เต็มใจครับ
เต็มใจนะครับ แล้วหนังชื่อเรื่องผมจะบอกให้เลยว่า รักต่างสายพันธุ์นะครับ ชื่อเรื่องของหนังนะครับ จะฉายประมาณเดือนเมษายนนี้นะครับ นางเอกทางด้านของผู้กำกับนะครับ ทางด้านของกองถ่ายนะครับ จะใช้แม่พันธุ์หมูครับ ตัวเขื่องนะครับ อายุประมาณ 3 ปีกว่า จะให้ลุงชัยนั่งเคล้าคอแล้วก็มีการจูบเลิฟซีนกับแม่พันธุ์หมูนะครับ
ให้ผมจูบกับหมู งั้นคุณก็ไปทำเอาคนเดียวเถอะครับ ผมนึกว่าจูบกับผู้หญิงเป็นคน อันนี้ให้ผมมาจูบกับหมู ผมไม่เอาอะครับ
เอา ก็ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนี่ครับลุงชัย รักต่างสายพันธุ์ เราจะไม่ใช้สายพันธุ์เดียวกันนะครับลุงชัย
ไม่เอาแล้วครับ ผมมาตกลงแล้ว ผมนึกว่าจะให้ไปจูบกับผู้หญิง แล้วคุณมาเปลี่ยนแปลงให้ผมมาจูบกับหมู ผมรับไม่ได้ครับ
โอ้ย หมูมันก็รูปร่างอวบอั๋นดีนะลุงชัยนะ
ผมรับไม่ได้ครับ คุณทำคนเดียวคุณเถอะครับ ผมรับไม่ได้
ก็เราทางทีมงานเราก็อยากได้คนดังนะครับ มาเป็นพระเอก
ไม่เอาครับ ผมรับไม่ได้ครับ
เอา เมื่อกี้ยังบอกผมว่ารับอยู่เลย ยังบอกผมว่า
เอ้า ได้ ก็คุณบอกว่าจูบปากกับผู้หญิง แล้วคุณมาเปลี่ยนแปลงให้ผมจูบปากกับหมู
ผมไม่ได้พูดเลย จากปากผมไม่เคยพูดเลยว่าจูบปากกับผู้หญิง ผมบอกว่ามีบทเลิฟซีนทั้งวันทั้งคืน ผมว่างี้ ก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ลุงชัย หมูมันน่ารักจะตาย ลุงชัยก็จูบไปดิ
แล้วคุณทำไมไม่ทำ ผมรับไม่ได้ ผมไม่ทำ
เอา ทำไมอะครับ
ไม่ทำครับ
มันไม่มีปัญหา
เออ ไม่ทำครับ
เอาอีกแล้ว หัวร้อนอีกแล้วลุงชัย
เออ ไม่ทำ คุณก็มาจูบกับหมูคนเดียวคุณดิ คุณมาให้ผมจูบกับหมู ผมไม่ละ ไม่เอา หมูตัวแม่ มันเคยขบปากฮาก็บ้า ปากฮาฉีกอะกะ มันสวกจะต๋าย
เอ้า ก็ในเมื่อมันรู้แล้วว่าเป็นพระเอกมันก็คงไม่กัดอะลุง
เนี่ยมากัด หมูตั๋วแม่มันสวกจะต๋าย
เดี๋ยวทีมงานก็ต้องบอกกับแม่หมูไว้เลยว่า นี่คือแฟนของมัน เป็นพระเอกในเรื่องของมันประมาณนี้นะ
ห้ามเอา มาจูบกับมัน มันมาขบฮาหรอ คิงฮับผิดชอบก่อ
เอา เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ก็ได้
บ่ต้องเลย ปากฮาแหว่งคิงแน่ใด
โอ้ ไม่เอา กลัวอีกแล้ว เราค่อยๆ จุ๊บมันอย่างนี้ไม่ได้เหรอ ไหนลอง ไม่ได้ ลองทำ ลุงชัยลองทำท่าค่อยๆ ดิ ไหนลองทำให้ดูดิ
มือ
ไหนลองทำให้ผมดู โอเค
เนี่ย เนี่ย
จุ๊บอะ ทำท่าจุ๊บ
พอ จบ